สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ วันนี้ผมก๊อฟ Catch five ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการปิดเสียง หรือการสั่นบนแป้นพิมพ์ iPhone ได้ง่ายๆครับ ต้องบอกว่ามีคนสอบถามมาทาง YouTube ครับว่าอยากให้ทำคลิปขึ้นมานะครับ แนะนำว่าวิธีการปิดเสียงนั้นทำยังไงนะครับ หรือการสั่นนั้นทำยังไงนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งขั้นตอนในการปิดเสียงหรือการสั่นของแป้นพิมพ์นั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปิดเสียงหรือการสั่นแป้นพิมพ์ iPhone ได้ง่ายๆครับสำหรับคนเพิ่งเริ่มต้นใช้งาน iPhone นะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือกดมาที่การตั้งค่าครับ การตั้งค่าที่ชี้อยู่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ หาหัวข้อคำว่าเสียงและการสั่นครับ เสียงและการสั่นนะครับ ที่เป็นรูปลำโพงนะครับ แตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ ด้านล่างสุดนะครับ หาหัวข้อการตอบสนองแป้นพิมพ์ครับ การตอบสนองแป้นพิมพ์นะครับ ที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ชี้อยู่ในการตอบสนองแป้นพิมพ์นะครับ แตะเข้าไปครับ พอเข้ามานะครับ ก็จะมี สอง หัวข้อให้เลือกครับ ก็คือเสียงและสั่นครับ ก็คือหัวข้อวันนี้ที่เราคุยเลยครับ ถ้าชอบนะครับในการให้มันมีเสียงนะครับในการแจ้งเตือนเวลาเราพิมพ์นะครับ ก็เปิดไว้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็กดปิดได้เลยครับ ถ้าไม่ต้องการให้สั่นก็กดปิดได้เลยครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดใช้งาน iPhone อยู่ต้องการปิดเสียงนะครับ หรือปิดระบบการสั่นของแป้นพิมพ์นะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ